ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ ทันทีที่ทุกคนทราบว่า BYD จะมีแผนงานการลงทุนเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทยภายในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีนี้ นับตั้งแต่นั้นมาความคึกคักในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีความเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาในกลุ่มคนรักรถ อี วี ด้วยกัน หรือจะเป็นกระแสที่น่าจับตามอง Autolife Thailand เป็นสื่อยานยนต์แรกที่เปิดเผยว่า BYD ประเทศจีนจะร่วมลงทุนกับสยามกลการ เพื่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ในอนาคต และยังสร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวแผนภาพบูธ BYD ที่ยิ่งใหญ่มากใน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เป็นการตอกย้ำความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง แล้วทำไมการมาอย่างเร่งด่วนของ BYD ประเทศไทย ถึงสามารถสร้างความสั่นสะเทือนให้แก่วงการรถยนต์เมืองไทย และมีแนวโน้มว่า BYD จะสามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดรถยนต์ อี วี ในไทยอันดับหนึ่ง สามารถแซงหน้าแบรนด์ อี วี จีนเจ้าอื่นได้อย่างง่ายดาย แล้วทำไม BYD ถึงแตกต่างจากแบรนด์รถจีนด้วยกันล่ะ วันนี้ Kitsguy หาคำตอบให้ทุกท่านแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ โปรด Subscribe ที่ช่องเราด้วยนะครับ ทำไม BYD ถึงแตกต่างจากแบรนด์จีนค่ายอื่นล่ะ คำตอบก็คือ BYD มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ของโลกอย่างแท้จริง ไม่เหมือนกับค่ายรถจีนค่ายอื่นที่ไม่มีเป้าหมายสูงสุดระดับนี้ รวมทั้งวิสัยทัศน์ที่ไม่อาจก้าวล้ำถึงขั้น BYD ด้วย สถานะปัจจุบันของ BYD ในระดับโลกพิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ยักษ์ใหญ่หนึ่งในสามอันดับต่อจาก Tesla และ Volkswagen และยอดขายรถยนต์ BYD ในประเทศจีน วันนี้ก็ก้าวเข้าสู่แบรนด์ระดับท็อป ทรี เรียบร้อยแล้ว ถือเป็นผู้นำรถ อี วี ในประเทศจีนอย่างแท้จริง ด้วยพลังอำนาจของยอดขาย ก็เท่ากับว่าเป็นการรับรองความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาทำ และสามารถถ่ายทอดความสำเร็จไปสู่งานการตลาดยังภูมิภาคอื่นได้ จากความแข็งแกร่งของ BYD ในวันนี้ ล้วนเกิดจากรากฐานของแบรนด์ที่แตกต่างจากแบรนด์รถจีนอื่นด้วยเช่นกัน BYD ก่อกำเนิดจากบริษัทที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของโลก เริ่มรับงานผลิตแบตเตอรี่ให้มือถือยุค สองพัน และเข้าเทคโอเวอร์บริษัทรถยนต์รายหนึ่งในปี สองพันสอง จนทำให้ BYD สามารถพัฒนารถยนต์ Plug-in Hybrid รายแรกของโลกได้ในปี สองพันแปด จุดเปลี่ยนของ BYD คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญการผลิตแบตเตอรี่จนสามารถต่อยอดการผลิตไปสู่ความเชี่ยวชาญด้านรถยนต์ อี วี จนมีนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์สนใจลงทุนใน บี วาย ดี ซึ่งเป็นการเล็งเห็นการลงทุนที่มองระยะยาวมาก อย่างที่ทราบกฎเหล็กของบัฟเฟตต์คือ เขาจะไม่ร่วมลงทุนในสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ และไม่สนใจธุรกิจเทคโนโลยีเท่าไหร่นัก แต่สำหรับ บี วาย ดี กลับเป็นข้อยกเว้น หากย้อนกลับไปยังบทความสัมภาษณ์นิตยสาร Fortune ในปี สองพันเก้า เคยระบุสาเหตุเหตุผลว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์จึงร่วมลงทุนใน บี วาย ดี นั่นเป็นเพราะว่าบัฟเฟตต์ได้ร่วมสนทนากับหวังฉวนฟู ผู้ก่อตั้ง บี วาย ดี ซึ่งคุณปู่นักลงทุนค้นพบแล้วว่าคุณหวังฉวนฟูมีบุคลิกของความเป็นโทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ระดับโลก และคุณแจ็คเวลช์ อดีตผู้บริหาร จี อี อันลือลั่นในคนคนเดียวกัน ซึ่งสามารถเป็นคนแก้ไขปัญหาด้านเทคนิคได้ และยังสามารถจัดการบริหารในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ นี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณปู่บัฟเฟตต์อึ้งไปเลยครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์มั่นใจในการลงทุนกับ บี วาย ดี เพราะคุณปู่นักลงทุนวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับพันธมิตรที่ร่วมลงทุนในบริษัท บี วาย ดี มั่นใจเลยว่าพันธกิจของ บี วาย ดี ก็คือต้องการเป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายใหญ่ของโลกในอนาคต วิสัยทัศน์ที่น่าสนใจของหวังชวนฟู่ผู้ก่อตั้ง บี วาย ดี ณ ช่วงยุค สองพัน ก็คือการก้าวเข้าสู่ธุรกิจแบตเตอรี่ในยามที่บริษัทญี่ปุ่นครองตลาดอยู่ ซึ่งข้อเสียของแบตเตอรี่จากญี่ปุ่นสมัยนั้นคือ การนำเข้าแบตเตอรี่จากญี่ปุ่นมีราคาแพงมาก จากการเสียภาษีซ้ำซ้อน และการรอคอยนำเข้าแบตเตอรี่จากญี่ปุ่นยาวนานมาก เขาจึงเริ่มศึกษาสิทธิบัตรแบตเตอรี่จากโซนี่และซันโย พร้อมกับถอดแยกองค์ประกอบเทคโนโลยีแบตเตอรี่เพื่อการศึกษา ปรัชญาองค์กรของ บี วาย ดี มีจุดริเริ่มที่น่าสนใจ คือ การค้นหา Business Model ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ได้แก่ การต้องการความเป็นหนึ่งในสายการผลิตแบตเตอรี่ ถึงขั้นริเริ่มนำเข้าเครื่องจักรกลการผลิตแทนที่มนุษย์ผลิต ช่วยลดค่าใช้จ่าย ค่าจ้างแรงงานในระดับหลายพันตำแหน่ง จนทำให้ยุคปี สองพันสอง บี วาย ดี กลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่แบบรีชาร์จได้ หนึ่งในสี่ของโลกทันที ยุทธศาสตร์การจัดสรรทรัพยากรบุคคลของ บี วาย ดี โดดเด่นมากไม่แพ้บริษัทชั้นนำของโลก คือ บี วาย ดี ต้องว่าจ้างวิศวกรผู้ที่ผ่านการอบรมโปรแกรมของบริษัทเท่านั้น และวิศวกรที่ว่าจ้างจะต้องมาจากสถาบันที่ดีที่สุด หรืออธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่งก็คือวิศวกร บี วาย ดี ล้วนเป็นระดับหัวกะทิแล้วทั้งนั้น และยิ่งเมื่อเป็นหัวกะทิ และจะต้องผ่านการฝึกอบรมอันเข้มงวด ก็ยิ่งเป็นยอดคนสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกบริษัทของโลกได้เลย เหตุผลส่วนหนึ่งที่สามารถว่าจ้างวิศวกรได้เป็นจำนวนมาก เป็นเพราะว่า BYD ให้เงินเดือนแค่เพียง หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย ดอลลาร์ในยุคปี สองพัน หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน หรือ สองหมื่นสี่พัน บาท เทียบกับค่าเงินสมัยนี้ แต่ BYD ลงทุนด้านสวัสดิการให้ทั้งหมด ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ และมีอาหารจัดเตรียมไว้ให้ในราคาที่ไม่แพง เพื่อให้ทุกคนสามารถร่วมทำงานกับ BYD ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราวกับหายใจเข้าออกเป็นชื่อบริษัทกัน เมื่อ BYD เป็นแหล่งรวมพลกองทัพนักวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในโลก พวกเขาจึงได้เปรียบกว่าบริษัทค่ายจีนอื่น ก็คือ สามารถพัฒนาชิ้นส่วนรถยนต์ได้ด้วยตนเองไม่ต้องง้อซัพพลายเออร์ เช่น ระบบปรับอากาศที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ หรือจะเป็นหลอดไฟ เข็มขัดนิรภัย เป็นต้น ไลฟ์สไตล์ของหวังฉวนฟู่เมื่อปี สองพันแปด เป็นไปอย่างเรียบง่าย รับเงินเดือนแค่เพียง สองแสน กว่าดอลลาร์ มีความขยันมาก และอาศัยแค่เพียงในอพาร์ตเมนต์ของ BYD ไม่ใช่คฤหาสน์ใหญ่โตอะไรนัก BYD ก็จะเป็นองค์กรยุคใหม่ที่ไม่ใช่ดำเนินธุรกิจเพียงแค่ต้องการความยิ่งใหญ่หรือเงินตราเท่านั้น แต่ BYD ยังต้องมีพันธกิจที่ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมโลก ถึงขั้นมีแนวคิดพัฒนาแบตเตอรี่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านของเหลวอิเล็กโทรไลต์ที่ปลอดสารพิษ ถึงขั้นที่คุณหวังสามารถดื่มของเหลวนี้โชว์กันเลย และบอกพวกเราได้ว่าไม่อร่อยแล้วนะ จากรากฐานของบริษัทในวันนั้น สู่ความเป็น BYD ในวันนี้ ก็พิสูจน์ตัวแล้วว่า BYD เป็นผู้นำรถ อี วี และเทคโนโลยีแบตเตอรี่รายใหญ่ จนบริษัทรถยนต์ต้องให้ BYD จัดหาแบตเตอรี่มาให้ ถ้าดูจากรากฐานของบริษัทนักลงทุนที่อยู่เบื้องหลังแหล่งเงินทุนและวิสัยทัศน์ทั้งหมด ก็นับว่า BYD เป็นบริษัทที่ดูใกล้เคียงกับบริษัทสากลยุคใหม่ ที่แตกต่างจากค่ายรถจีนอื่นมาก น่าจะเป็นการขยับตัวในไทยที่น่าจับตามองครับ